อ่ากะสวัสดีสมาชิก อ่าและ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า คลิปนี้ อ่าแอดจะมาลงแนวทาง หวยหุ้นดาวโจนส์พี่น้องหุ้นรอบดึกเป็นหุ้นสุดท้าย หรือว่าหุ้นแรกของวันที่ยี่สิบเก้า ดาวโจนส์เช้าวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง อ่าแอดก็ลง ไว้เป็นแนวทางพี่น้องก็เลือก พิจารณาได้ อืมซึ่งเมื่อคืนแอดลงไปก็ แตกสองตัวสามตัวพี่น้อง อ่าชุดสองตัวก็มีอ่า สองหกชุดสามตัวก็แปดสองหก ก็แตกสามตัวบนตรงๆพี่น้องแปดสองหก <coughs> ก็ยินดีดีใจ กับสมาชิก ทุกท่าน ที่ได้ ดาวโจรเมื่อคืนสามตัวพี่น้อง ก็ดีใจนำ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่าน คลิปนี้ แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยดาวโจรเช้าวันที่ ยี่สิบเก้าพี่น้อง เช้าวันที่ยี่สิบเก้ากับเป็นแนวทาง กะเบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้าชอบก็จังตาม อ่าบ่ชอบกะ ผ่านพี่น้อง อ่าเฮาก็มาเบิ่งกันเลยชุด เจาะสองตัว หวยดาวโจรพี่น้อง อืมก็จะได้ เก้า หก เก้า ห้า แล้วก็ เก้า สี่พี่น้อง <coughs> เก้าหกเก้าห้าเก้าสี่ สายรูดสายวิ่งพี่น้อง สายรูดสายวิ่ง เก้าพี่น้องสายรูดสายวิ่งเก้า อ่าแต่ เอฟ ซี ก็ พิจารณาเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเมื่อนี้อ่า เลข สายวิ่งสายรูดมันได้เก้า คือเก้ากับหกนี่เป็นเลข ตัวเดียวกันพี่น้อง อืมแต่เกิดว่ามันตีลังกาขึ้นมาหรือกลับหัวขึ้นมาพี่น้อง เก้ากับหก ก็คือ เลขตัวเดียวกันภาษาเลขเป็นว่าจังสันพี่น้อง อืม ส่วนชุดสามตัว อ่าชุดนิ่น ชุดนิ่น แอดจะนิ่นไปชุดนี้พี่น้อง ชุดนิ่น แอดนิ่นไปชุดนี้แล้วก็ สามตัว อ่า แอดก็สิจับ สองเก้าสี่ หก เก้า สี่พี่น้อง อันนี้ก็คือ แนวทางพี่น้องแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ อ่าเช้าวันที่ ยี่สิบเก้าพี่น้อง ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ชอบก็ตามครับถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็พิจารณาได้พี่น้องก็เป็นแค่แนวทางก็ขอให้โชคมันมันแตกสองตัวสามตัวอีกพี่น้องอ่าโชคดีทุกคนครับสำหรับผู้ที่ ติดตามคลิปก็ขอขอบคุณหลายๆครับ